<coughs> สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ โอเค วันนี้เว็บ 200% นะครับ เปิดใหม่นะครับ โอเค เพิ่งเลื่อนเจอเลย เปิดมา 0 วันครับ Day Online 0 วัน เดี๋ยวเรามาลองเล่นกันดูนะครับ ใครอยากจะเล่นก็เล่นนะครับ ผมจะลองฝากสัก 20 TRX นะครับ โอเค ขั้นตอนแรกมาที่ตรงนี้เลยครับ Make Deposit Now นี่นะฮะ มีทีเดียวแหละ กดเลย แล้วก็เลือกเป็นเหรียญตรอนนะครับ ใส่จำนวนเงินเป็นดอลลาร์นะครับ โอเค ผมลองแล้วนะเมื่อกี้มันต้อง 1.4 ขึ้นไปนะครับ 1.5 แล้วกันนะฮะ 1.4 ดีกว่า โอเค แล้วก็กดตรงนี้นะ create นะฮะ โอเค กดเลย โอ้โห มาเห่าแรงมาก โอเคนะครับ ประมาณ 20 TRX นะครับ กดไอ้นี่แหละ กดเข้าไปแล้วมันจะเด้งไปที่เว็บไซต์อีกเว็บไซต์หนึ่งนะครับ เพื่อทำการฝากนะครับทุกคน โอเค แล้วก็ฝากตามจำนวนที่เขาให้มาเนี่ยนะฮะ 20.434824 นะครับ กดคัดลอกไปเลยดีกว่านะครับ แล้วก็ไปฝากกันนะครับทุกคน คัดลอกตรงนี้ไป มาที่กระเป๋าของเราแล้วก็เซ็นนะฮะ กดวาง โอเค แล้วก็ไปก๊อปที่อยู่ของเขาเนี่ยตรงนี้แหละ ด้านล่างเนี่ย นี่นะครับ ก๊อปแล้วหรือเปล่า TB นะครับ เดี๋ยว paste ดูกัน โอเค ใช่นะฮะ อะไรเนี่ย เอามีจุดด้วยนะครับ ไม่ได้ โอเค 1.42 ดอลลาร์ แล้วก็เซ็นเลยฮะ ผมไม่คิดอะไรมากครับ โอเค เรียบร้อย ไปละ 427 ไปแล้วนะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูที่เว็บไซต์กัน มันกำลังรอนะครับ เห็นคำว่าไว้นะครับ มันน่าจะนานนะครับ โอเค เดี๋ยวตัดไปตอนเงินเข้าในเว็บกันเลยนะครับทุกคน โอเค ตอนนี้เงินก็เข้าในเว็บเรียบร้อยนะครับ ขึ้น success สีเขียวนะฮะ โอเค เดี๋ยวกลับมาดูในเว็บกันเลยนะครับ คริปโตอะไรนั่นนะ Cryto-bring นะครับ Cryto-bring นี่แหละ นี่เลย total 1.4 USD นี่ฮะ โอเค ก็มีเพียงเท่านี้แหละนะ เดี๋ยวจะเอาลิงก์ไปแนะนำให้ทุกคนนะครับ สำหรับคนที่สนใจนะครับ โอเค วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละ ใครชอบอย่าลืมกดไลค์นะฮะ กดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ ติดตามด้วยนะครับ โอเค ขอบคุณมากสำหรับ Subscribe นะครับ